สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็โดนปกคลิปไปตกใจอีกละสิฮึมนะครับก็ <laughs> เจ้าของ ไอ ดี นั่งอยู่ด้วยนะครับรอบนี้
ใช่
ใช่ ก็รถคันนี้ก็คือ T สิบสี่ อปัตตะก
Amataká.
เฮียกูชอบมากเลยมีเมียนี่นะครับก็คือ T สิบสี่ แหละอ่าซึ่ง T สิบสี่ ตอนนี้ในเกมจะมีแค่อเมริกาเป็นพรีเมียมนะครับผมอยู่ตรงนี้ราคาเท่าไหร่นะเจม
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งพันเจ็ดสิบห้าเอ้ยหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า
พันเจ็ดสิบ เท่าไหร่นะ
พันเจ็ดห้า
พันเจ็ดสิบห้า Golden Eagle อ่าซึ่งคุ้มไหมซื้อมาเนี่ย
คือตอนนั้นมันไม่ได้ซื้อราคาเต็มไงซื้อตอนห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่าฮะ
เออมันก็คุ้ม
คุ้ม
ถ้าซื้อราคาเต็มนั่นไม่น่าคุ้ม
นะซึ่งโอเคสเปคของมันนะครับ T สิบสี่ แรงสามสัญชาติอเมริกัน Battle Rate สี่จุดเจ็ด อาวุธประจำตัวรถนะครับผมก็ เอ็ม ทู Browning หกร้อย นัดบนหลังคาหนึ่งกระบอก Browning หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอ สี่ สองกระบอกล่มแกนกระสุน สามพัน นัดแล้วก็ prop ตรงนี้กระบอกหนึ่ง เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เอ็ม สาม ขนไปได้เจ็ดสิบสองนัดก็ปืนเดียวกันกับรถถังเชอร์แมนปืนสั้นอัตราการหมุนป้อมปืน สิบเก้าจุดเก้า องศาต่อวิ มุมกดลบสิบ มุมเงย ยี่สิบสี่ อัตราบรรจุกระสุน ห้าจุดเก้า วิ เป็น basic ที่อัพเกือบเต็ม เกราะตัวถังด้านหน้า ห้าสิบ ด้านข้าง หกสิบสาม ด้านหลัง ห้าสิบ ป้อมปืนด้านหน้า เจ็ดสิบหก ด้านหลังด้านข้าง หนึ่งร้อยเอ็ด พลรถ ห้า นาย มีผบ.พลปืนพลบรรจุพลขับ ผู้ช่วยพลขับ น้ำหนัก สี่สิบสองจุดหก ตัน แรงเครื่อง ห้าร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สองพันหกร้อย Max Speed สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใส่ในของมันนะครับ ตามนี้ กระสุนเชอร์แมนปืนสั้น ตามนั้นเลย อืม ว่ายังไงคันนี้เจม
มันก็ดีใน rate ของมัน
อืม อืม ตามนั้นเลยอ่ะ
ก็แต่ว่าถ้าอยากแนะนำให้เล่นก็ถ้าเล่นสนุกหนุกก็เล่นได้แต่ถ้าเล่นจริงจังอย่าเอาไปเล่นเลย
อืม
ตัวเป็นกาก
มันเทียบว่าเป็นจัมโบ้ได้ไหม
มินิจัมโบ้อะ
มินิจัมโบ้เหรอ
ประมาณนั้นอ่ะไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อืม ก็นั่นแหละ ซึ่งโอเค จากที่ผมดูนะครับผม อันนี้คือยังไม่เล่นนะ จากที่ดูก็คือปืนเจ็ดสิบห้ามันยิงเข้าทุกอย่างอยู่แล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่ไปเป็นปืนเชอร์แมนอ่ะ มันยิงไกลไม่ได้ <laughs> ตามนั้นเลย มันยิงไกลไม่ได้ แล้วรถมันใหญ่ แล้ว speed มันก็ไม่ได้เร็ว เป็นเป้าอีกแล้ว อืม เครื่องบินมาเห็นเราก็หวาน รถถังเห็นเราหันข้างให้ก็หวาน แล้วรางกระสุนมันก็วางเอาไว้แบบเนี้ย เนี่ย แล้วไม่ต้องห่วงกระสุนเลทแค่เนี้ยมันมีระเบิดหมด เจาะเข้ามาตรงไหนก็ตายยกคันอยู่ดี
อมตกรรมเลย
อปัตตกรรมจริงๆ ก็ <laughs> นั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้มีไอเจมกดไปด้วยแล้วกัน สี่จุดเจ็ด ฮะ วันนี้มีห้องซิม แต่ขี้เกียจเล่น ตามนั้นเลย โอเคครับผม ตามนั้น gameplay let's go อะไร ชิโท เรียบร้อย เชอร์แมนเหมือนกัน ยิงไปสิ ยิงกูไม่เข้าหรอก ยิงไปสิ
เจอในป่าด้วย
ชิต เอ แอล ซี ซี รอดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย วี เค วี เค แม่มึง
ไปละละละ
วีเคกับคอนเซปต์ เอื้อ
อ้าว
ช้าไปเจม
ยิงวิคีเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสียงเสียงเสียง
โอ้ ชิต น่าจะ Challenger
ฮะ
เออ Challenger มั้ง ไม่ก็ Avenger
ยังตีมาไหมตีพังแล้วคูเซเดอร์ปะลูกตรงคล้ายๆคูเซเดอร์เลยคูไซเดอร์แล้วไม่ก็ก็มีดีก็แม็กอยู่ข้างหลังมันอีกที
ดีก็แม็กเลยเหรอ gunner loader ถอยก่อน
คนไทยปะ
ไม่รู้
ตรงคล้ายๆกันไทยสักสักอย่าง
ดิกเกอร์แม็กเรียบร้อย ไอ้นี่โผล่มาละ เวนเอ้ย เอาสตาร์ทก่อน fuck เฮดเซอร์
ใช่เสียงเครื่องมันดังมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองหันข้างดีๆก่อน
โอ้ยตูเต้ว
bye bye
เกือบตาย
แท็กขาด โอ้ย เออ นั่นแหละ
ลืม
ชี้เฮียอะไรไม่รู้เนี่ย
อะไร
ไม่รู้ ชิโต ชินู
ไทเกอร์
ไทเกอร์ด้วย
โอเคกันเนอร์โรเดอร์ไทเกอร์ เข้ามาตั้งข้ามมันไม่เข้าเล่น ถอยหันหน้ามาแล้ว โอ้ย
เออ เรียบร้อย ไทเกอร์แหก ไอ้ชิเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างๆอะ
หลบก้อนหินหมดเลย ไอเวน ชิลิอยู่ไหนพอรู้ไหม
อยู่หลังหินที่เดิม
ยังไม่ออกอีกเหรอ
ใช่
โอ้ เหนียวนะมึงเนี่ย
私たちの勝利が目前だ。だが、手を抜くつもりはない。指定の目標に攻撃を集中するんだ。
ไหน น่าจะมีโอกาสแฟงมันได้อยู่
มันเข้ามาเล่นแล้ว
มันหันหลังให้นี่หว่า ไปกูได้ก่อน <laughs> เรียบร้อย โอ้ ชิต ไฟไฟ
เออไป
สามสี่ อี ยิงมันที อย่าจึ้งดิสามสี่ อี ข้างก็มีอีก ไฟไฟสองข้างเลยเหรอ
หลังนู้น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 ซูมา
อ่าฮะ
ซูมา
すまない。助かった。
เอาไฟไฟตรงนี้ก่อน
โอเค หัวเคลียร์แล้ว
เรียบร้อย ไฟไฟตรงนี้เคลียร์
戦況は不利。戦いはここからだ。
จับแพนเซอร์หลังแตก
เฮดเซอร์
すまない。少し手を貸してくれ。
โคตรอน ชิโรชิโรชิอะไรอย่าง
ถอยมาถอยมาถอยมา
มันเล่นแล้วมัน
私たちが優勢だ。
มันหามแล้ว
このまま全力で押すぞ。
โอ้ยระเบิดไม่โดนหรอก
ลูกเบาลูกเบารอดอยู่
戦況は不利。戦いはここからだ。
โอ้ย เดี๋ยว ชิโร่คันเดิมยิงผม
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ ไม่อยู่ไม่อยู่ข้างละ อยู่ตรงแทงอ่ะ
全艦へ
โอ้ยแล้วอ้อมลงมาแล้ว
指定目標に攻撃を集中せよ。
เดี๋ยวนะ
อ้อมไปปุ๊บมันวิ่งมานี่ ปืนพังขึ้นมาแล้ว
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
สตรัค
กลับมาเหลือชิ มาแล้วมันมาแล้ว มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว
โดนยิงหลัง ไฟไฟอีกแล้ว โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับไอ้รถ T14 ambatukam คันนี้ก็ หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม แล้วก็เตือนก่อนเลยก็คือเป็นไปได้ไม่ต้องไปซื้อแม่งกาก อย่าไปซื้อเลยกาก แต่ถ้าเกิดใครได้ฟรีหรือมีโอกาสได้มาลองเล่นก็ถ้าชอบก็แล้วแต่แต่ผมมองว่าไม่แม่งกาก ตามนั้นเลยเล่นเชอร์แมนธรรมดาดีกว่าเยอะเลย
อืม
ตามนั้นนะครับ โอเค ก็ ถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Sub ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย